คืบหน้าเกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บพลาสติกที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราวานนี้ หลังเจ้าหน้าที่ระดมดับไฟได้สนิทนานกว่า 3 ชั่วโมง ประเมินความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท เมื่อวานนี้เวลา 13:15 น.ของวานนี้ค่ะร้อยตำรวจโทมานิตบุญแต่งพนักงานสอบสวนสภ.พนมสารคามได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บพลาสติกภายในบริษัทถังรุ่งเรืองจำกัดตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งภายในโกดังมีพลาสติกจำนวนมากเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟลุกไหม้รวดเร็วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วนค่ะ
ซึ่งทางด้านนางอรชาขุนทองอายุ 48 ปีเจ้าของโรงงานนะคะก็บอกว่าขณะพักเที่ยงได้รับแจ้งจากลูกน้องว่าเกิดไฟไหม้ป่าหญ้าข้างโรงงานก่อนที่ไฟจะลุกลามเข้าสู่โกดังเก็บกระดาษพลาสติกจึงสั่งให้พนักงานใช้รถโฟล์คลิฟต์ช่วยขนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อลดการลุกลามขณะที่ทางอำเภอพนมสารคามนะคะก็ระดมรถดับเพลิงกว่า 30 คันใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้โดยที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บส่วนทางด้านนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจังหวัดส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่บัญชาการเหตุการณ์และตรวจสอบความเสียหายในเบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาททางนี้ทางด้านท่านผู้ว่าท่านกำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเตรียมความพร้อมรถดับเพลิงตลอดเวลาพร้อมแนะนำประชาชนตรวจสอบสายไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอพร้อมถึงขอความร่วมมือโรงงานจัดสรรพื้นที่แหล่งน้ำเพื่อรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ส่วนทางด้านนายวีกิจมานะโรจน์กิจในอำเภอศรีราชาพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่บ้านเรือนประชาชนในชุมชนเขาแตงอ่อนจำนวน 3 หลังนะคะที่ได้รับความเสียหายจากเหตุพายุฤดูร้อนกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักโค่นมาทับหลังคาบ้านโดยเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ได้ทำการรื้อกิ่งไม้บางส่วนออกไปแล้วและในวันนี้ค่ะทางกิ่งกาชาดอำเภอศรีราชาได้นำถุงยางชีพและเงินมามอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นการเยียวยาในเบื้องต้นหลังจากนี้ทางเทศบาลนะคะก็จะเข้าประเมินความเสียหายและจะนำเงินมามอบให้เพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนต่อไป